พ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่อง พ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับพ่อพี่พ่อน้องครับมาอยู่ที่ บ้านเขาแก้วนะครับ วัดเขาแก้วชัยมงคลครับ แห่นาครอบหมู่บ้านนะครับ งานบวชพระสามัคคีครับ วัดเขาแก้วชัยมงคลครับผมมาครับพี่น้องมาเอาบุญมาฝาก เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับ ขอให้มีความสุขสุขุสุขคนนะครับผม แห่นาครอบหมู่บ้านครับ
โอ้เจ้า
แห่นาครอบหมู่บ้านครับ วัดเขาแก้วชัยมงคลครับ
สภาพนี้ไม่ได้ให้พรไหว
แห่นาครอบหมู่บ้านครับ วัดเขาแก้วชัยมงคลครับ ชบชบ แห่นาครอบหมู่บ้านครับผมงานบวชพระสามัคคีครับ วัดเขาแก้วชัยมงคลครับ มาครับพี่น้องมวลมวลกันครับเอาบุญมาฝากพี่น้องสุขสุขคนนะครับ
ให้จังวร ที่จะอุทิศตนโปรดหัวละนุ่งห่มผ้าไตร
ชบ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 
อาหำสิโกเฮ นะถ้าพี่พังไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อยากได้ อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นแล้วจะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า
ถ้าหากหนุ่งยาว
นงยา
ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร
จากนี้วันนี้
มาครับพี่น้องแห่นาครอบหมู่บ้านน้ำกัดมวลมวลครับผมงานบวชพระสามัคคี
ลางามงอน
วัด
อาวร
เขาแก้วชัยมงคลครับ
อ่อนใจเย้
เชิบเชิบเชิบ
เยอะไม่ก็ช่วยจ้า ยายแหลมมาแล้วยายแหลมอ่ะ
อะไรแหลม
เอ๊ะ เดี๋ยวผ่อนเมียสักครู่จากคนสวย
ดูอะไรวะเนี่ย ส่องกบ
มาครับแห่นาครอบหมู่บ้านครับพี่น้องมวลมวลครับผม อยู่กับรถแห่สุบินซาวสุโขทัยครับ
ขอบคุณครับพี่ใหญ่ เยียดมีตอนสาวสา
อยู่กับรถแห่สุบินสุโขทัยครับ
วผิวขาวตาคมสมใจ
ขอบคุณครับ
เชิบเชิบเชิบ
ย้อนไป อายุแค่ได้ละวัยปิงพอดีเฮ้
โอ้เยอะกายทักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี ลมหนาวพัดมายามราตรีเยเต็มโซพี่ก็ออกมาตีแท่นรำ
เชิบเชิบ
ชีวิตที่เล่มนันนา จะพึ่งพาเราอย่ายอมนำฉันเราความหลังยังจำจะสู้ทนทำเจ็บง
ไอ้ขี้เมาเนี่ยนะ
มาลายปีเขาแก้วทุกคืนต้องมายืนละเลงอะไรรำทำเพลงตามจังหวะดีดี เฮียกายสายเอวก็มีสายที่ขวาที่คืนละทีจะตั้ง โอ้โอ้โอ้ สาวเขาแก้วคนไหนยังไม่มีผัวส่งเสียงหน่อยเลย
มาครับพี่น้อง
สาธุวันนี้ขอให้ได้ผัวกันทุกคนเด้อ และนะ
มีแล้วขอให้มีอีก เอามาช่วยกันซักผ้า
อันนี้ก็เมียเยอะซะด้วยเหรอ
อ๋ออีกคนเลี้ยงงัว เฮ้ย สวัสดีตานีขอกล้วยสักใบ
โอ้ย เอาบัดนี้เริ่มแก่เรา
เฮ้
แล้วผมยาวเลยสิขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงพอรังไม่ลุกคอยนั่งละพัดเรียเอาใจ เป็นหน้าที่ที่ต้องไทยนมโชตั้งแต่นมโตยังหาผัวก็ไม่ได้
มันโตตอนไหนวะ
มาดัดแต่กันเจ้าแวะสัตว์แดงจะดูต่อไปที่พัทยาภาคผม
ที่ต้นกล้าวก็มีทำไมมันมาดูฮะ
มาครับแห่นาครอบหมู่บ้านครับพี่น้อง
นักร้องออกจะสวย
เออสวยจริงๆเฮ้ย
เป็นวันวัน
สวยด้วยแอป
จ๋าจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาบัดนี้เริ่มแก่เรา แล้วผมยาวละสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงพลังไม่รู้คอยนั่งละพัดไม่เอาใจ เป็นหน้าที่ที่ต้องไทยอาบโชตั้งแต่หนุ่มโตอย่าเผื่อด้วยเผื่อด้วย มาดัดแปลงและเจ้าแววเผื่อด้วยเผื่อด้วยการจะดูต่อไปที่พัทยาพัดพง
อ่ะจริงเหรอ
มีถุงใส่ไม่เขย่าต้นเลย
ผ่อนเมียผ่อนเมียซะหน่อยช่วงนี้เด้
แห่นาครอบหมู่บ้านครับวัดเขาแก้วชัยมงคลครับ
โบลักสีดำโอเคเดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะคะ รงรอยบนบังบังมนห้าสมีรอยอ่อนสมุยไม่ไม่อ่อนหายมองเดินสนแล้วก็บงเสร ปรูเปนี้ไม่มามรมเบอ่อนสมุยเลยเปแหลกมาลุยเวลุยมาใจว มามาใส่คอแม่ก็บระสวยเซ็กเซ็กเซ็กมันกระป๋องเด็กหน่วยอะไรก็ไม่ต้องโอนก็ปะดังหน่วยเพมาเพมาแล้วก็เด็กหน่วยมาก็เสียเจ๊ดดากาเสเจ๊มันว่าสันจะได้เหมือนจะได้ประหยัดระบบ
มาครับพี่น้องแห่นาครอบหมู่บ้านด้วยกันมวลมวลครับผม งานบวชพระสามัคคีครับวัดเขาแก้วชัยมงคลครับ
สวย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 
อ้าวหมุนสวยๆหน่อย สวยงาม
มามาใส่ความไม่กระบระสวยซิซิซิมันกระบอกเด็กหน่วยอะไรก็ไม่ต้องโอนมันก็บอกดังหน่วยเพมาเพมาแล้วก็ใจตัวธรรมดาเซเซธรรมดาดามาเซเอมาสันจะได้สันจะได้ประหยัดระบบโอ้โอ้ยบังไอ้บังจะบังแม่บัง ไปคนหนึ่ง ไปเอารถ
บ้านนี้เขาไม่ใช้
มาครับพี่น้องแห่นาครอบหมู่บ้านนำกันมวลมวลครับผม
สำหรับจะเป็นกันไปช่วงนี้ขอมาจากท่านกันโบรักสีดำเด้
เฮ้ยขอกรุณารับผิดชอบจะยี่สิบบาทถ้ายี่สิบบาท
จ้าจ้า
โอ้ผู้ชายถอดเสื้อ น้ำลายไหลเลยกู
เอา หัวนอนดำปิ๊ก
วันงานเทศบาลผ่านมา
ชับชับ
ผ่านเทศบาลแล้วเหรอ
ไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญา ว่าจะรัก จุดเทียนเวียนทูปรวมกันนอนนาจีถ้าจะรักมันได้พี่รอง
จุดธูปเวียนเทียนไหม
ที่มีละครควันไหลมา
ยังไง
เป็นผ้าเช็ดหน้ากระโบผู้โค ยืมก็ยืมกัน
ชับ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 
ที่ผู้
ชับ
ให้น้อง สาวน้องก็สวยคำชม
ยังไง
ให้น้องอายหน้าดำนางกลม
หน้าแดง
ถูกสายตาของทวีจ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาละสี หน้าไม่ผ่อง
เออ สีอะไรเว้
ไม่เป็นสัญญา
ย
พบดอกฟ้าและลืมละของดอก เจ้าอะไรอ่ะโอ้ยไม่หันนะทองเต็มหน้าเลยเชียวโบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำซอยซอยซอยลืมคำมันละสัญญาบอกว่าลืมคำมันละสัญญาบอกว่าเอาวสานแล้วจะขอน้องแต่งงานนะก็สบายจะขอแต่ไม่เอาแล้วจะน่าจะนอนมันหูฟังแล้วเสียงเยาแววติดหูนักโยเสียงเยาแววติดหูนักโยก็ไม่บอกไอ้หอบเวลาเชิญใจผูกรักไว้จะบอกรักสีดำแล้วเจ้าจำใส่ใจเท่านั้น อาจจะถึงวันละมารักจะหมายไม่ได้เห็นหน้าหรือว่าความฝันจะมองหนุ่มไหน ก็ไม่ว่าหนุ่มคนนั้น ไม่หนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่ได้กันสายตาว่าน้องยิงที่จริงก็ไม่ยิงนักนะ ด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธา ยังจำแต่ก็มันสัญญารักที่ว่านี้ยังจะจำ มองดูโบผู้ผมหัวนมแล้วก็สีชมพู แต่โบผูกได้หนู
ไม่เชื่อไม่เห็น
มาดูมาดู
แหม
โอ้ไม่มีทางแก้รักแท้ที่เขาไม่จำเสียงทุกครอบทุกคำของสัญญายังหาไม่เจอ คนในก็ละเมอหาวาเวคนละไทยก็ละเมอหาวาเวอุกใจได้เป็นยามที่ทนาไปนอนหาอยู่ใส่นอนมาได้ใครรักมันกินน่าจะได้ต้องมอนละบัดนอนบัด เป็นปีสิบปีก็ไม่มีความหวังอักษรรักแต่ว่าฉันนาก็ยังรู้หัวใจก็กลางหัวใจโคหลุดช้ำทุกคืน ของวาจาเขาให้เรารักหัวใจยังไงแต่ทำไม หัวเราชอบเอาคนอื่นโบผูกผมไว้อากาศน้องพอส่งเอินเอาไปให้ก็เดินสำหรับน้องไม่ต้องมาสอนรักคนในความจะขทำรักกินหมดทุกยี่ห้อค่ะสีดำท่านน้องก็มันยงก็เคยอยากให้กลิ้งยังแสงว่ามาจะจำน้องมาจำคนจะใจรักเขาลงคอยโอ้ แม่บ้านฝากมาแม่บ้านฝากมาหัวใจ แม่บ้านฝากคนละแก้วคนละแก้ว โลกแน่จะไปไหนอยู่นี่ คืนด้วย เออยังยังไม่ได้ยิน หมด
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีมีความสุขครับผม
เออขออีกแก้วหนึ่งค่ะ